เฮ้ยแมวอย่าเล่นกอง อย่าอย่าอย่า อย่าโอ้โห
พอดีว่า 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 พอดีว่า
สวัสดีครับอันนี้ก็คือว่าเนี่ยมันส่ง เอ่อมีพัสดุส่งมาก็คือของ บี เอ็น เค กับของ ซี จี เอ็ม สั่งไม่พร้อมกันแต่มาส่งพร้อมกันน่าจะเป็นเพราะว่า photobook เขาผลิต มาทีหลังพร้อมกันนะครับอาจจะช้าหน่อยด้วยสถานการณ์โควิดดูนะนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะ โอเคจะเป็นการเปิดกล่อง มาดู เวลาใครที่ได้รับพัสดุจาก Official มาแนะนำว่าให้ถ่ายคลิปไว้ด้วยนะครับเพราะว่า <laughs> มีปัญหาค่อนข้าง จะบ่อยเหมือนกันโอเค ในนี้ก็จะ อันนี้จะต้องเป็น เอ่อ ซี ดี เอ้ยไม่ใช่เป็น photobook จำนวนสิบ สิบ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 เล่มนะ ดูนะเปิดกันให้เห็นเห็นเลยนะครับต้องมีครบสิบเล่มก่อนนะ อันดับแรก
ถ้ามันเกินอ่ะ
ถ้ามันเกินไม่เป็นไรถ้ามันเกินก็ลบคลิปทิ้งไปแต่ว่าถ้ามันไม่ครบแล้วก็ อ่ะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ๋อสิบ โอเคงั้นเดี๋ยวแยกเป็นสองคลิปแล้วกันเนาะอันนี้เอาเฉพาะอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเคสรุปว่า photobook เราครบนะครับอืมแกะเดินดูเลยแล้วกันว่ามันเป็นยังไง จริงๆมันต้องส่งมาพร้อมซีดีแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดมันก็เลยช้าหน่อย ไม่สามารถแกะแบบ เก็บเข้าไปได้ว่าต้องตัด photobook ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้วมั้ง แล้วก็จะมีรูปสุ่มด้วยนะว่าได้สุ่มได้ใครโอเห็นเลยอ่ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวอีกอันนึงเราเปิดจากด้านนี้นะจำไว้นะ ก็คืออ่ะได้จูเน่ก็แล้วกันเนาะนี่จูเน่ เห็นไหม
เห็น
แล้วก็อันนี้จะเป็น music card แต่ว่าโค้ดนี่เราใช้ไปแล้วนี่เพราะว่าเลือกตั้งจบไปแล้วอ่ะก็คือโค้ดเนี่ยใช้ไปแล้วนะครับ อ๋อถ้าเกิดว่าเราสั่ง music card แยกมันจะได้เป็นรูป member แต่ว่าถ้าเราสั่งเป็น photobook อย่างนี้มันจะเป็น music card แบบเป็นแค่รูปอย่างนี้เฉยๆ โอเคสรุปอันแรกได้รูปจูเน่มาดูไอ้นี่ดีกว่า photobook ก็คือมีแสงวิบวับวิบวับด้วยเนาะเป็นปริ้นมาแบบยาก ข้างในก็เป็นกระดาษมีอะไรต่างๆนานาปึ๊บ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  มีอะไรบ้างเนี่ยนอกจากรูป ก็มีรูปมีเนื้อเพลง แค่นั้น จบ สรุป <laughs> เป็นอย่างนี้แหละสิบเล่มโอเค
ไม่ลุ้นรูปอย่างเดียวดิ
งั้นเดี๋ยวต่อไปเราก็มา ดูเลยแล้วกันว่า ลุ้นรูปอย่างเดียวจริงๆ
อย่าเอาด้านหลังนะ
ต้อง
หันด้านหน้านะเว้ย
ต้องเอาด้านนี้ใช่ไหม
เออด้านนี้
โอเค อันนี้อันที่สองนะฟึบ แนวนอนเจนว่ะ โอ้โหก็คือ
มันใส่ฟิล์มกันอยู่เออ
อ่าใส่ฟิล์มกันเจนแนวนอนโอเค งั้นเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเอามารวมๆมาตรงนี้
กูไม่กล้าเล่นมุก
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้ว
อ๋อ
คนอื่นน่าจะรู้อยู่ว่ากูคิดอะไรอยู่
อ๋อเจนค่ะเหรอ เล่นได้ช่องเราไม่เคยเครียด ไม่มีอะไรจริงจังอยู่แล้ว ตัดนะครับ เฮ้ยตัด
ไม่พยายามพยายามรักษาภาพพจน์อยู่ถึงจะไม่มีให้รักษาแล้วก็เหอะ
ตัดง่ายดีว่ะ แล้วก็อันนี้เปิดมาเลยนะฟึบแนวตั้งไม้ว่ะ โอ้โห นี่ ไม้แนวตั้ง โอเค ก็วางไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอามาเรียงสิ
อย่างนี้ดีกว่า อ่า
เออ
อันที่เท่าไหร่เนี่ยสี่
สี่
แมวร้องเหรอ
ปล่อยแมวไว้ก่อน
โอเค โอเค
อยู่แถวนี้แหละ
ช่างมันเนาะปึ๊บ เอ้ย ซ้ำอีกอะ
ซ้ำ เรียบร้อย
เอาแล้ว
มีซ้ำเข้ามา
จำไม่ได้แล้วว่าคราวที่แล้วเราได้อะไรบ้างด้วยอะ เปิดไปสี่อันทำไมซ้ำสองแล้ว อันนี้ซ้ำอีกนี่ ด่าเลยเนี่ย ด่าตัวเองเนี่ย
มือนายไม่ดีไง
ปึ๊บ ไม่ซ้ำว่ะซัดจังว่ะ
ไม่ซ้ำ
โอ้ นี่เพื่อนจองแล้วด้วย โอเค ซัดจังนะของเพจเป็ดซึนสี่สิบแปดจองไว้แล้ว ไปกดไปกดติดตามเพจมันด้วยนะ เป็นเพจตากล้อง นะครับ เพจเป็ดแล้วมันเอาซัดจังทำไม เออ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ได้น้ำหนึ่งแล้วว่ะ โอ้ อันนี้ได้น้ำหนึ่งแล้วที่ต้องการ เพราะว่าน้ำหนึ่งเป็น center ในซิงเกิลนี้นะ เราก็ต้องเก็บอยู่แล้ว ก็เลยได้เองเลย ไม่ต้องซื้อ โอเค
นี่คือกะไม่ได้ว่าซื้อแน่นอน
เออ ตอนนี้ลุ้นให้ได้น้ำหนึ่งแบบนอนอีกอันหนึ่งก็ complete ปิด job ไม่ต้องไปหาซื้อเลย ไม่ต้องเดิน Trade Zone เลย โอเค อันนี้แนวนอนใช่ไหมแนวตั้งปึ๊บ โอ้ยพาขวัญ ได้พาขวัญนี่
อย่างน้อยก็ไม่ซ้ำหรอวะ
สีผมสวยไม่ซ้ำก็โอเค เท่าไหร่แล้วเนี่ยเหลืออีกแค่สามอันเองอะ คิดว่าจะได้ไหมน้ำหนึ่งแนวนอน
นายให้เรามายืนมานั่งดูนายกาชา นายคิดว่านายจะรอดเหรอ นายคิดผิดหรือเปล่าวะ
ตากล้องดูดดวงนี่หว่าฟึบ ไม่แนวนอนจริงแต่เป็นฟอนต์ว่ะ ก็โอเคอยู่ ฟอนต์ก็ได้อยู่ แต่อยากได้น้ำหนึ่งอะได้จบจบ
<laughs>
ใครมีน้ำหนึ่งเอามาแลกไหม น้ำหนึ่งแนวนอนเถอะขอร้อง ฟึบแนวตั้ง ใครวะเนี่ย
แต่ก็ยังไม่ซ้ำนะ
อันนี้น่าจะเป็นฟีฟ่านะ ใช่แล้วแหละมั้งน่าจะฟีฟ่าแหละ อืมฟีฟ่าน่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจำไม่ค่อยได้ <sighs> สรุปซองสุดท้ายแล้วนาย น้ำหนึ่งไหมแนวนอนไหม ไปดูแป๊บหนึ่งก่อนแนวนอนว่ะ โอ้โห
ฟาบ
อ่ะเดี๋ยวดึงไอ้ฟอยล์นี่ออกก่อน แงบ เฮ้ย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 โอ้จบเลยเป็นเนยอ่ะ เนยอ่ะ
อืม
สรุปก็ได้ตามนี้แหละ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
<laughs> ครบเรื่องเนี่ยสิบอันอ่ะ
ครบแล้วดิ อันนี้ซองแรก
เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบครบเลยแนวนอนสามอัน ขาดน้ำหนึ่งแนวนอนก็เดิน trade zone ต่อไปแล้วกัน สรุปก็ได้รูปตามนี้ photobook ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่มีแต่รูป อืมมีไม่กี่หน้าด้วย ถือว่าซื้อเอาโค้ดบัตรจับมือแล้วกันเนาะ โอเคปิดคลิปนี้ได้เดี๋ยวมีอีกกล่องหนึ่งถ่ายต่อเลย เฮ้ยแมวอย่าเล่นกอง อย่าอย่าอย่า อย่าโอ้โห